สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ แล้งจัดชาวบ้านขุดสมบัติขายนะครับ เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2558 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่บ้านโคกสะอาดตำบลทับเสด็จอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วว่าชาวบ้านเตรียมขุดกระดูกผีโบราณที่มีมากในบริเวณพื้นที่หมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อหาสมบัติเก่าแก่ที่ฝังอยู่กับซากศพในหลุมฝังศพ ซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมามีชาวบ้านขุดหลุมศพโบราณในบริเวณนี้ก่อนจะพบของเก่าแก่ที่ฝังอยู่กับศพจำนวนมาก หลังรับแจ้งผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปพบนายเสงี่ยมสุขใหม่อายุ 75 ปี อยู่บ้านเลขที่ 3 หมู่ 7 บ้านโคกสะอาดตำบลทับเสด็จอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว และนายกุญชรสุขใหม่อายุ 60 ปี อยู่บ้านเลขที่ 40 บ้านโคกสะอาดหมู่ 7 ตำบลทับเสด็จอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งจากการพูดคุยทั้งสองคนยอมรับว่า มีชาวบ้านมาติดต่อขอเช่าที่ดินของตน เพื่อจะขุดหาซากโครงกระดูกผีในที่ดินจริง โดยให้ค่าเช่าในราคาไร่ละ 20,000 บาท ซึ่งตนมีที่ดินกว่า 50 ไร่ แต่ก็ยังไม่ได้มีการขุดแต่อย่างใด ทั้งนี้ที่ผ่านมาในพื้นที่ดังกล่าว มีสภาพอากาศแล้งจัด จึงทำให้ชาวบ้านไม่สามารถเก็บเกี่ยวข้าวและนำไปขายได้ ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ได้รับความเดือดร้อน จึงต้องหันมาพึ่งกระดูกผี เพื่อขุดหาสมบัติ เนื่องจากแต่ละหลุมศพของคนโบราณ เมื่อนำศพมาฝังก็จะนำเครื่องประดับของคนตายมาฝังไว้ด้วย ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้เข้าไปดูเครื่องประดับของคนโบราณ ที่บ้านนางเจียมเทียมสงวน อายุ 66 ปี อยู่บ้านเลขที่ 38 หมู่ 7 บ้านโคกสะอาด ตำบลทับเสด็จ โดยนางเจียมได้เก็บของมีค่าเอาไว้บูชา ซึ่งบางส่วนเป็นลูกปัดสีดำ หรือบางอย่างเป็นสิ่งของลักษณะกลมๆ โดยนางเจียมอ้างว่ามีอิทธิฤทธิ์ นอกจากนี้ยังพบว่าเมื่อสมัยก่อน มนุษย์ใช้กระดูกสัตว์และลูกหินมาทำเป็นกระดุมเสื้อ ส่วนเครื่องประดับจะทำด้วยลูกปัด ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นของที่นิยมของผู้ที่ชอบสะสมของเก่า ซึ่งมีราคาแพงมากนะครับ